เพราะว่าต้องมาเซ็ตของ
ที่ไม่เคยดี ที่ไม่เคยจะทำให้เธอสบาย
แต่ถ้าแบบโดน
แค่นี้ยังโกหกเลยอ่ะ
ไม้แดงนี่ ได้เลยนะว่าไง
เสียงดังขนาดนี้ใครจะเข้าตู้
น่าเบื่อว่ะ
ไม่เคยจะทำให้เธอสบาย อย่างใครๆที่
ไอ้เผา
โทษนะ
เขาทำได้
เป็นเอาได้
มึงจำเสียงโจได้ปะ
เป็นเอาได้เหรอจำได้ กูรู้ว่ามีแซมกับมีโจ
อืม แต่ว่าโจบอกกูว่าตกปลาอยู่ มึงคิดว่ามันโกหกกูทำไม
เป็นอะไร รองไง
I buy again for you, beautiful tonight. I'm missing you, I'm painting you, don't cry.
กูเอาจาก playlist ไปละ มาได้ไง เปลี่ยน feel จัดไม่มีอารมณ์เล่นแล้วไม่ใช่หรอ
แปดนาฬิกาในยามเช้า
เบื่อ เซ็งเว้ย
นี้ยังมีเธออยู่ข้างกัน เราส่งยิ้มแล้วจ้องตากัน ในยามค่ำคืนที่เหน็บหนาว ดวงดาวนับร้อยร้อยเรียงกัน เธอกระซิบเบาๆให้กอดเธอไว้อย่างนี้ต่อไป เก็บทุกวินาที ไม่อยากให้ความทรงจำดีๆนั้นหล่นหาย
ไปนั่งบนหลังคามันเฟียวเออ
และเป็นโชคดี
นั่นดิ น่ารัก น่าเบื่อไม่อยากทำ
จริงป่ะครับใช่ไหมคาตู้คาไต
ไอ้พาไปส่งที่ตู้ที่เก่าหน่อยดิ
แค่ในวันนี้ ฉันได้กอดเธอ
ที่อะไรนะ
ไปส่งที่ตู้เก่าหน่อย
ไว้
โอ้มา
ขับไปเลยขับไปเลย
อื้อหือคิดเตียน
เอ้าแล้วมึงจะไป
จัดให้
เดี๋ยว
ไงอ่ะ
เลยลูกเนี้ย
วิ่งเอาไงเพราะเดี๋ยวเขารวมตู้เก่าไม่ใช่เหรอ
ลองคิดกันดู
แล้วรถจะไม่โดนขโมยเหรอ
เดี๋ยว ถ้า
ในวันที่สองเราไม่ได้
จัดให้เลยลูกเนี้ย
ไม่โดนหรอกไม่เป็นไรหรอก
บอกรักกัน
จอดไว้
โอ้โหหน้า
เราจะ
ข้าง
เก้า
จับมือกันส่งยิ้มเหมือนเดิมหรือเปล่าเธอจะอยู่กับฉันตลอดไหม ในวันที่สองเราอ่อนล้า อยากให้เก็บมันไว้ เรื่องราวที่เราสองคนเขียนด้วยกัน
นี่นั่งบนหลังคาเลย ฉันอยากใจของอีกละ เอ้า
ในช่วงเวลาที่อ่อนไหวให้เธอได้ซบลงตรงไหล อยากให้เธอมั่นใจ จะดูแลเธออย่างนี้ต่อไป เก็บทุกวินาที ไม่อยากให้ความทรงจำดีๆนั้นหล่นหาย และเป็นโชคดี ที่ในวันนี้ฉันได้กอดเธอไว้ เรามาลองคิดกันดูไหมในวันที่สองเราไม่ได้บอกรักกัน เราจะจับมือกันส่งยิ้มเหมือนเดิมหรือเปล่าเธอจะอยู่กับฉันตลอดไหมในวันที่สองเราอ่อนล้า อยากให้เก็บมันไว้ เรื่องราวที่เราสองคนเขียนด้วยกัน
เอ้ยขอบคุณดาว25ดวงด้วยค่ะ
คิดถึงนะครับ
เรามาลองคิดกันดูไหม ในตอนสุดท้ายเธอไม่ได้บอกรักกัน เราจะจับมือกันส่งยิ้มเหมือนเดิมหรือเปล่าเธอจะอยู่กับฉันตลอดไหมในวันที่สองเราอ่อนล้า
เสียงอะไรวะ
อยากให้เก็บมันไว้ อยากให้เก็บเอาไว้ เรื่องราวที่เราสองคนเขียนด้วยกัน
นั่งอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวต้อง reset ของอยู่ดี ไม่อยากไปไหนไม่อยากทำอะไรแล้ว
ไอ้รู้โจรมา ไอ้รู้โจร
ฮะ
ไอ้อุ้มมาตู้เก่ามีโจรตู้เก่ามีโจรตู้เก่า อยู่บนหลังคา
ไอ้พาวมึงดูเพื่อนเพื่อนโดนปล้นบ่
รอเลยนะ
คนคนหนึ่ง
รอเลยนะ
ที่แสนธรรมดา ไม่เห็นเป็นยิ่งใครเขา ที่มีทุกอย่างพร้อม มีไหมดาวสักดวง หากฉันอยากขอพร
ไม่ข้างบนเขาไม่เกี่ยว
ช่วยฉันที่เธอทำให้ฉันได้แสนวิเศษกับเขา
คนน้อยว่ะเฮียไปไหนคนไปไหนหมดเนี่ย
ผมไม่ไปตู้ใหม่ไงพี่
ตู้มาเฮียอะไร
แซมจะจัดเสียงทำไมอ่ะฮัลโหลนาย อยู่ไหนอ่ะมาตู้เก่า
เดี๋ยวกูเตะปากแม่เลย
จังหวะนี้
ครับรักเผานะครับ
น้ำมะนาวต้องเข้าแล้ว
รักเผานะครับ เราเก็บอาวุธก่อนไหม
กูยังงานรถว่ะเฮ้ยโอเวอร์รถเองหรือเปล่าสองคันเนี่ย โอเวอร์
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่เฮ้ยพวกมึงเฝ้างัดกันเองรอ
รักรัก
ว่าใครมาก
รักรักรักเธอ
กูแตกกรอบแล้วอ่ะ
เอ้า
มึงที่เหม็นนี่สัตว์
แต่มันเหม็นมากเลยปลอมตัวยังไงมันก็ไม่เนียน
โอ้โหแรงมากแม่
<laughs>
อะไรนะ
เสียงอะไรชัดเลยอ่ะ
เฮ้ยยังมีหลานมาทางนี้
มึงพูดอะไรมาบ้าง
ไอ้อุ้ม
เก็บนี่กันนี้เขาไม่กล้าเข้า
เมื่อกี้มึงไม่มาเพราะมึงเห็นโจใช่ไหม ว่า การที่พวกกูสองคนไว้ยับตีนใช่ปะ
ทำไมพี่รู้น่าจังเว้ย
กลับไปช่วยพวกกูดิ
ไอบอดอ่ะอุ้ม
ขโมยรถคนอื่นไปแล้วนี่ไม่รู้ไปไหนแล้วนี่
ไม่กูเรียกมาแล้วกูบอกว่าเดี๋ยวเราก็รวมกันที่ตรงนี้อยู่ดี เพราะว่าต้องมาเซ็ตของ แต่ถ้าแบบ
แค่นี้ยังโกหก
ไม้แดงนี่ได้นะว่าไง
ขนาดนี้ใครจะเข้าตู้
น่าเบื่อว่ะ ไอพาว
โทษนะ เป็นอะไร
มึงจำเสียงโจ
เป็นอะไรหรอจำได้ กูรู้ว่ามีแซมกับมีโจ
แต่ว่าโจบอกกูว่าตกปลาอยู่ มึงคิดว่ามันโกหกไปทำไม
เป็นอะไร รอไงรอ โทษนะ รู้ ถ้ารอกันรอ
เออ
เรื่องอะไร เดี๋ยวมันโกหกไม่ต้องป้ารอ
เรื่องแค่ว่าไอโจถ่ายรูปมา คู่กับตำรวจ มันก็คือถ่ายติดตำรวจแล้วกูก็เล่นมุกไปว่าน่ารักจังตำรวจข้างหลังแค่นั้นอะ แล้วโจมันก็พิมพ์มาว่าสัตว์จะเอาอย่างนี้ใช่ปะ แล้วกูบอกว่า
มีคนมาแล้ว
ด่าทำไม
โอ้ยน้ำมันทำไม
กัน
โทษนะ โทษนะไอ้เหี้ยด่ากันสัตว์นู่นนี่นั่นแต่ผัวด่าเป็นอะไรมึง
หืม
มึงซึมซับเหรอมึงซึมเศร้าเหรอ
ก็กูเจ้าของรถ
แค่ผัวด่า
มึงลงไปยืนข้างล่างแล้วก็นั่งไว้มันเป็นเจ้าของรถเปิดของอยู่
ง่า
ไม่เป็นไรเว้ยเอาแม่งเลยปะล่ะมันยังอยู่เนี่ย โจ
โจไม่อยู่นี่
ไอ้มิก มิก
โจตกปลา
อ๋อโจบอกตกปลาเหรอ
อืม
เฮ้ยไปที่อื่นมั้งไหมเบื่อแล้วอ่ะไม่มีใครมาเลย
มึงโมสวิตดิ เดี๋ยวจะมีโจรบ้านอื่นมา
เหงาเหงาอยากเจอ
เดี๋ยวจะมีโจรบ้านอื่นมาโอ้โหสวิตเลย
อ๋อโจบอกตกปลาอยู่เหรอ
คนหนึ่งเห็นไหมเดี๋ยวเรามันวิ่งออกมามึงเตรียมตัวเลยมึงเตรียมตัวเห็นไหมในตู้นะตู้นะตู้
โจบอกตกปลาเหรอ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ ก็คือโจ
โจบาร์บีคอน
อ๋อก็คือโจโกหกฮารุว่าตกปลาอยู่เหรอ
แลบแหละ
แล้ว อ๋อ อันนี้กู whisper เว้ยเพื่อนไม่ต้องกลัวเพื่อนพูดมาได้เลยรู้สึกยังไง
ช่างมันเถอะ
อาจเป็นเพียงครั้งแรกที่เธอมองฉั
ไม่เป็นไรเว้ยนั่งบนหลังคาพักผ่อนหย่อนใจอู้มาปอบพี่สาวมึงดิคริสเตียนลีอ่ะใช่ไหมเนี่ย มึงนามสกุลเลยนะ
เช้ง
เชนพ่อมึงอะ
เช้ง
ไมเนอร์มันเปลี่ยนลีละ เชนอะไรมึงอะ
ผมยึดตระกูล
เวอร์แล้วจะเอาอะไรจะไปสร้างเป็นอะไร
อยู่ตัวเดียว
ยูนี่เชนเหรอ ฮะอู้
ไม่ชื่อนี้ตั้งคนเดียว
เวอร์ เดี๋ยวกู บอกเดี๋ยวกูย้ายไปเป็นเรียนนะเว้ยเป็นน้องสะใภ้พี่บ๊อบ รู้ไหมเนี่ย
อ่ะฮะ
กูหยอกไอ้เหี้ยอยู่ดอกจริงกันแหละ
อ่ะดอกจิกใครเป็นคนตั้งอ่ะพี่
ชาลีอะ แล้วก็เป็นกูไล่อาร์ตก็ มาขอ อยู่ตระกูลเดียวแล้วกูบอกให้มันเป็นโดตึกตายแล้วมันก็เป็นตายห่าออก
เธอไม่เคยเจอสักครั้ง และรู้ไว้ว่า
อีสี่ต้องเรียกดอกเลยนะ
โอเวอร์มีสามสี่ตระกูลเลยเนี่ยสเปโร่อีกตระกูลนึง
ไม่มีวันทำ
บอดเวย์ก็มี บอดเวย์ลี ดอกจิกสเปโร่หรอ
ใช่
ศรีรัตนหพันธ์อะ
เวอร์ไปอยู่สเปโร่ละ เออใช่
โอ้มันรียังวะ
ยังน่าจะยัง เอาพี่โอ๊ตจะไปอยู่ลีแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไงถามไม่ใช่
อยากให้เธอลองรัก
วอลเกอร์อะ
ที่เธอได้พบ
แอนดิวอะ
จริง
เยอะไปหมด ไม่หรือว่าเราไปใช้อุดรปะล่ะ เลียเลียฮารุอุดรอะอะไรเงี้ย
ไซมอนเหรอ ไซมอนเหรอ
เออ
ไซมอนเหรอ
รออะไร
เอ้ยขอบคุณนะดอนด้วยค่ะ
คิดถึงนะครับอืม
ได้ยินเสมอ ว่าเธอน่ะเสียใจ ที่ฉันมาบอกให้เลิกกันไปในวันนั้น
สวัสดีครับ
มันไปไหน
จะไปพูดกับใคร ว่าเธอเจ็บเพราะฉัน ขอถามสักคำแล้วที่เธอทำถูกหรือไง หนึ่งอาทิตย์เจอกันครั้งหนึ่งบอกคิดถึงแต่ไม่เคยเห็นหน้าส่งแค่ข้อความมามันเจ็บรู้ไหม ที่จริงใครทิ้งใครก่อนช่วยเก็บเอาไปคิดที่แท้ใครเป็นคนผิดลองถามใจความจริงใครทิ้งใครก่อน ใครกันที่ควรช้ำใจผิดมากไหมที่ไม่อยากเจ็บเพราะเธอ รู้ไว้ว่าฉัน ไม่มีใครสักคน ไม่เชื่อเอาเหอะเธอว่าจะบ่นขนาดไหน ไม่ได้มาแก้ตัวแต่กลัวไม่เข้าใจ ไม่เลิกก็คงได้เป็นแค่คนที่เธอไม่แคร์หนึ่งอาทิตย์เจอกันครั้งหนึ่งบอกคิดถึงแต่ไม่เคยเห็นหน้าส่งแค่ข้อความมามันเจ็บรู้ไหม ที่จริงใครทิ้งใครก่อนช่วยเก็บเอาไปคิดที่แท้ใครเป็นคนผิดลองถามใจ
อ้วนเขาอยู่ข้างบนไอ้อ้วนเขาอยู่ข้าง
ความจริงใคร
ว่าไง
บน
ทิ้งใครก่อน
อ้วนขึ้นมาหาเขา
ใครกันที่ควรช้ำใจผิดมากไหม
ใครอยู่
เอ้า
ที่ไม่อยากเจ็บเพราะเธอ
อ้วนเร็วเดี๋ยวโจรมันแทง ขึ้นมา
เอ้ยใครจะเอาของมาเซ็ตของ
ฉันตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเจอ สายตาเธอมันทำให้ใจไม่ดี เธออย่ามองมา